เรื่องใหญ่ครับวันนี้มีเรื่องที่คนขุดเหมืองเตรียมการอะไรบางอย่างนะครับ เรียกได้ว่าแท่ง spike พุ่งขึ้นมาเลยนะครับ มีโอกาสที่คนขุดเหมืองเตรียมของ หรือว่าเตรียม Bitcoin เนี่ย ที่จะเอาไปเทแล้วหรือเปล่านะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ รวมถึงนะผมมีข้อมูลของ Metaverse แล้วก็ข้อมูลของ Terra คุณ Do Kwon มาโพสต์อะไรบางอย่างนะครับทำให้มีอีกหนึ่งโอกาสที่สำคัญที่ทำในเรื่องของ Algo Stablecoin หรือว่า Stablecoin ที่ peg ด้วยตัว อัลกอริทึมเนี่ยอีกหนึ่งตัวนะครับ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปเต็มที่เลยนะสำหรับวันอาทิตย์ วันนี้กันนะครับ โอเค ก็อย่างเช่นเคยนะครับผมก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะ ขอเวลา2วินาทีนะครับ โอเค กดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้หลังจากที่การขุด Bitcoin ทะลุ 19 ล้านเหรียญ BTC ไปเรียบร้อยแล้วเนาะเหลืออีกแค่ 2 ล้านถูกต้องไหมครับ ที่จะสามารถขุดได้ในอีก 100 ปีข้างหน้าเนาะก็เลยทำให้ตอนนี้ในเรื่องของความยากในการขุด BTC นะครับสำหรับตัว hash rate ก็พุ่งขึ้นไปเป็น all time high อยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมก็ถ้าใครจำกันได้ในก่อนหน้านี้นะคือจริงๆแล้วมันเติบโตขึ้นมาตลอดเนาะสำหรับตัว hash rate นะครับแต่ในปีที่แล้วเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของทางจีนที่เขาได้แบนคนขุดเหมืองให้ออกไปนอกประเทศทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็ได้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเนาะตอนนั้นก็เลยได้ทำให้ Bitcoin crash ลงมาจาก 60,000 เหลือ 30,000 ในขณะนั้นนั่นเองนะครับก็ตอนนั้นถ้าเราสังเกตดูเนาะมันตกลงมาค่อนข้างแรงนะครับพอตกมาปุ๊บคนขุดเหมืองก็ค่อยๆ ปรับแล้วก็ค่อยๆ ไปตั้งถิ่นฐานไปคาซัคสถานไปเท็กซัส ไปแคนาดาอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับก็เลยได้ตอนนี้ก็เลยได้ทำให้ตอนนี้ hash rate หรือว่า network ของ Bitcoin กลับมาแข็งแกร่งยิ่งกว่าที่เคยเป็นไหนๆนะครับผมก็เลยได้ว่าแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็ในเรื่องของตัว network difficulty หรือว่าความยากในการขุดก็ มีสูงเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าคนก็ไปแข่งกันขุด เพราะว่าถ้ามีการแข่งกันขุดมากขึ้น มันก็จะปรับในเรื่องของความยากในการขุดให้เพิ่มมากขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่อง ที่น่าสนใจดีว่าอนาคต network ของ Bitcoin มันก็จะแข็งแกร่งไปแบบนี้อีกต่อไปนั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักเนาะในเรื่องของตัว halving นะครับ ก็ halving เนี่ยก็คือ Bitcoin เนาะเวลาที่ทุกๆ 4 ปีนะครับ มันจะถูกหารลง ครึ่งหนึ่ง หรือว่าหาร 2 นั่นแหละนะครับผมทุกๆ 4 ปีในส่วนของบล็อก ในการขุดหรือว่าในการปิดบัญชีเนี่ย reward มันก็จะถูกลดลงไปทุกๆ 4 ปีเนาะโอเค 50 เหลือ 25 เหลือ 12.5 เหลือ 6.25 แล้วก็ต่อไปก็เหลืออีก 3 กว่าๆนั่นเองนะครับในทุกๆ 4 ปีเนาะซึ่งในขณะนี้เราก็อยู่ในช่วงที่ประมาณอยู่ในรอบประมาณนี้แล้วเนาะหรือว่าในช่วงที่ 6.25 BTC ต่อบล็อกนะครับอนาคต ปี 2024 ก็จะเหลือ 3 จุดกว่าๆนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะฮะว่า ตั้งแต่เวลาที่มันเกิด halving เมื่อไหร่นะครับ เป็นเรื่องทุกทีเพื่อนๆ เรียกได้ว่าพอ halving ปุ๊บราคานี่ไปเลยนะครับผมก็เติบโตเนาะจากจุดต่ำสุดของก่อน halving เนี่ยแล้วก็ไปถึงจุดสูงสุดหลังจากที่ halving เนี่ยรอบแรกก็ไป 60,000% รอบ 2 ก็ไป 10,000% รอบ 3 ล่ะไปเท่าไหร่ ไปสัก อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ตอบไม่ได้นะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ส่วนใหญ่ที่มัน halving มาโดยตลอดเนี่ยโตเป็น 10 เท่า โดยเสมอมา ประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองนะว่า Bitcoin จะ ทำแบบนี้ซ้ำรอย ย้อนกลับไป ที่เราให้เห็นแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าเราดูเนาะตอนปี 2016 อ่ะตอนนั้นจุดต่ำสุดก็อยู่ราวๆสัก 200 ถูกต้องไหมก็พีคขึ้นมาอยู่ที่ 17,000 อ่ะโอ้โหโตมา 10,000% ก็เท่าไหร่100 เท่าเหรอ 1,000% คือ 10 เท่า 10,000% คือ 100 เท่า เรียกได้ว่าคึกคักอยู่พอสมควรนะครับในตอนนี้ก็ถือว่าเราอยู่ในรอบนี้แล้วนะก็ต้องรอจับตาแหละว่ามันจะไปพีคที่เท่าไหร่นะครับผมไม่มีใครรู้ไม่มีใครตอบได้เนาะต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ โปรของคนขุดเหมืองกันบ้างนะครับก็ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการขุด ที่ยากขึ้นในก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับก็ล่าสุดอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจดีเหมือนกันเนาะเพราะว่า ตอนนี้นะครับผมบางข้อมูลนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดเริ่มต้นเล็กๆแล้วกันนะที่เริ่ม ที่จะเห็นคนขุดเหมืองที่ขุดมาอย่างยาวนานก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้จะเอาเข้าไปใน Exchange แต่อย่างใดเนี่ย เริ่มมีบางส่วน แท่งนี้พุ่งขึ้นมาเลยนะครับผมในการที่เอา Bitcoin เข้าไปใน Exchange นั่นเองนะครับก็ต้องรอจับตาเนาะว่า จะส่งผลอะไรต่อราคาหรือเปล่านะครับผมก็ถือว่าแท่งใหญ่ขึ้นมาในณขณะนี้นะแต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปเวลาที่คนขุดเอา Bitcoin เข้าไปเนี่ย ช่วงนั้นต้องรอจับตาแล้วแหละว่า มีโอกาสสูงเหมือนกันนะอันนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนเนาะแต่หมายถึงว่ามันมีโอกาสที่เป็นไปได้ว่า ราคา Bitcoin มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้น แล้วทำไมคนขุดต้องเอามาขายด้วยก็คือเขาต้องขายตอนที่มันปรับตัวขึ้นไง <laughs> ถูกต้องไหมก็ ประมาณนั้นนะครับผมก็ น่าจับตาว่าตอนนี้เริ่มมีอาการบางอย่างแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราดูก่อนหน้านี้เราจะสังเกตว่ามัน ต่ำเตี้ยเลี่ยดินโดยเสมอมานะครับผมตั้งแต่ช่วง ปีที่แล้วเดือนเมษาเนาะ1ปีเต็มๆนะครับตอนนี้ชักเริ่มมีอาการ พุ่งขึ้นมาสูงนะครับต้องรอจับตากันดูต่อไปแล้วว่า Bitcoin จะขึ้นหรือไม่นะครับผมแต่ถ้าเราดูภาพกว้างใหญ่ๆแล้วเนี่ยจริงๆยังไม่ได้จะเยอะอะไรมากมายนะอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง CryptoQuant นะครับจะสังเกตว่าตอนที่ราคา Bitcoin ตอนนั้นพีคไปอยู่ที่ 27,000 เนาะตอนนั้น ตั้งแต่ราคา Bitcoin 24,000 24,000 จนถึง 60,000 เนี่ยในช่วงนั้นน่ะโอเคพอ 24,000 ปุ๊บมีการ เอา เหรียญ Bitcoin จากนักขุดต่างๆ เข้ามาใน Exchange ค่อนข้างที่จะ เยอะหรือว่ามันหายไปเยอะนั่นเองนะสำหรับในกระเป๋าของคนขุดต่างๆนะครับในช่วงนั้น แล้วก็หลังจากที่มันหายไปเนี่ยก็เลยได้ส่งผลให้ราคา peak ขึ้นไปเนาะหลายคนก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่คนขุดเอาเหรียญไปเทใน Exchange นั่นแหละ ก็แต่ก่อนที่เขาจะเทเขาก็คงต้องให้ราคามันขึ้นไปก่อนนั่นแหละนะครับผมซึ่งครั้งนี้ ก็มีจุดติ่งเล็กๆ <laughs> ติ่งเล็กๆนะครับผมแต่มันคือมีเริ่มมีอาการบางอย่างแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะว่าไอ้ติ่งเล็กๆตรงนี้มันจะเป็นใหญ่ๆแบบนี้ได้มากน้อยแค่ไหนยังไงต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้นะหรือว่าถ้าใครมีเวลาก็เข้าไปที่เว็บไซต์ CryptoQuant กดล็อกอินเข้าไปดูชาร์ตชั้นนี้ได้นะครับเผื่อที่จะได้เป็นอีกหนึ่งไอเดียว่ามันมีการ เริ่มเตรียมการอะไรบางอย่างแล้วเผื่อที่จะได้เป็นอีกหนึ่งโอกาสสำหรับ เพื่อนๆชาวคริปโตกันนั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทาง Citibank กันบ้างนะครับก็ ล่าสุดนะครับผมที่เขาได้ทำ report เนาะสำหรับตัว Metaverse and Money นะครับก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่นะสำหรับบัตรเครดิตที่เราใช้กันอยู่นี่แหละนะฮะก็ เรียกได้ว่า bullish หรือว่ามองว่าเป็น upside มากๆเนาะสำหรับ Metaverse ที่คาดว่าจะโตถึง 13 trillion โอ้โห ในปี 2030 นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเงินที่ใหญ่นะ 13 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถือว่าเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะขณะนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดคริปโตโดยรวมทั้งหมด Market Cap 2 จุดกว่าๆ trillion หรือว่า 2 จุดกว่าๆล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะ 13 trillion นี่รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าทองอย่างเงี้ยถ้าผมจำไม่ผิดทองรู้สึกจะ 10 กว่า trillion ใช่ไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่น่าจะประมาณนั้นนะ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเติบโต 13 trillion ในปี 2030 นะ ก็อีกประมาณสักเกือบๆ8 ปีประมาณนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะจริงแบบที่ทาง Citibank บอกหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าก็ไม่ควรที่จะมองข้าม แล้วก็ไม่ควรว่า จะไปมองว่าคริปโตมันเป็น scam หรือว่า Metaverse เป็น scam นะ เพราะว่า คือ ก็ค่อนข้างมีหลายคนก็ค่อนข้างจริงจังนะครับ แล้วก็ Citibank ก็ออกมาทำ report อย่างจริงจังให้กับทางลูกค้าของเขาได้เห็นภาพเพิ่มมากขึ้นนั่นเองก็ยังไงแล้วถ้าใครไม่เชื่อไม่มีปัญหานะ don't trust verify นะครับ ก็ไม่เชื่อไม่เป็นไร ก็เข้าไปพิสูจน์ไปศึกษากัน เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ work จริงนะ จะได้ออกไป ก็จะได้ ตามความเข้าใจตัวเองไงถูกต้องไหมเออก็ลองศึกษากันดูแล้วกัน แต่ถ้าบางคนเข้าไปศึกษาแล้วเฮ้ยมันเจ๋งนี่หว่าอะไรแบบนี้เรื่องคริปโตเนาะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำหรับคนที่เข้าไปศึกษาอย่างจริงจังก็ได้นะครับ อย่าไม่ต้องเชื่อใครทั้งนั้น ไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อ Citibank แต่อยากที่จะให้เข้าไปศึกษากันอย่างจริงจังเพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสนั่นเองนะครับ นี่ถ้าเราเข้าไปดูที่หมวดหมู่ของ Metaverse ใน CoinGecko กันบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีหลายตัวเหมือนกันเนาะแต่อันดับหนึ่งในขณะนี้ก็คือ Axie Infinity นั่นเองนะครับ ก็Market Cap อยู่ที่ประมาณ 7 billion เนาะหรือว่า 7,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับรองลงมาเป็น The Sandbox Decentraland แล้วก็ Enjin นะครับ ก็ลองดูศึกษากันดูแล้วกันสำหรับโปรเจกต์ใหญ่ๆ ต่างๆ เหล่านี้เผื่อที่จะได้เป็นอีกหนึ่งโอกาสอะไรดีๆ ถ้ามันอยู่ยาวจนไปถึง 2030 ก็มีโอกาสที่จะเติบโต ไปพร้อมๆกับ Metaverse ที่ทาง Citibank เขาได้ พูดถึงนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องถัดไปนะครับ ขอคั่นด้วยผู้สนับสนุนรายการอย่าง Pionex กันก่อนเลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับสปอนเซอร์โดย Pionex นะครับ Pionex เนี่ยเป็นกระดานเทรดสำหรับการเทรดแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ grid ในการซื้อขายเนาะหรือว่าการซื้อขายในโซนที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองนะครับรวมถึงการ buy the dip ตามที่เราตั้งเอาไว้ก็สามารถทำได้เวลาที่ตลาดมันตกลงมาแรงๆเนาะหรือสามารถใช้ฟังก์ชันในการ DCA ในการที่จะเก็บเรื่อยๆทำให้เราสะดวกในการที่จะไม่ต้องคอยมานั่งกดมานั่งเฝ้าให้บอทมันทำงานไปได้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงเนาะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุน ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางคุณ Do Kwon กันบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่า love to see it นะครับหรือว่า ชอบที่จะเห็น FRAX หรือว่าเหรียญ FXS to the moon นะครับก็เลยได้ว่า 26%นะก็เติบโตมาในช่วงนี้นะครับสำหรับตัว Frax คืออะไรนะครับ ก็คือเป็น Algo Stablecoin นั่นเอง หรือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องของเกี่ยวกับ Stablecoin คล้ายๆกับ Terra นั่นแหละนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคู่แข่งเนาะแต่คุณ Do Kwon เขาก็ไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่งเนาะมองว่าอนาคตในเรื่องของ Algo Stablecoin ก็มีโอกาสที่จะเติบโต เขาก็ชื่นชอบที่จะได้เห็นตลาดมันเติบโตเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีคนเข้ามาแข่งขันกันเยอะผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี ที่จะทำให้มันมีแนวโน้มที่คนให้ความสนใจในส่วนของ stablecoin ที่เป็นอัลกอริทึมในการ peg โดยที่ไม่จำเป็นต้องมี ไม่จำเป็นต้องไป ฝากชีวิตกับ centralized ใดเจ้าหนึ่งประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องบางคนก็อาจจะชอบแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็เลยได้ส่งผลให้ Frax ตอนนี้ก็เริ่มเติบโตขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมได้พูดถึงในเรื่องของ Frax ไปในตัว Exclusive Content เนาะสำหรับเพื่อนๆที่สมัครสมาชิก Support กันโดยเสมอมานะครับ อยู่ใน Newsletter ที่ 64 วันที่ 3ขอไปวันที่ 4 เดือน 3 เดือนที่แล้วเนาะก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ในเรื่องของโอกาสต่อจาก Terra Luna Frax Finance ก็คิดว่าข้อมูล research ต่างๆ น่าจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำหรับเพื่อนๆกันนะครับ กดลิงก์หน้าใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนพักผ่อนเนาะสำหรับสุดสัปดาห์นี้ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มา Happy Birthday กันในคลิปที่แล้วขอบคุณจากใจจริงๆนะครับผมขอบคุณที่ support แล้วก็ขอบคุณที่ Happy Birthday ขอให้ สะท้อนกลับไป 10 เท่านะครับผมนะขอบคุณนะครับ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ